คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่พาน้องไปตามตอนแนวทางของพระธุดงค์แหล่งใหม่เด้อครับผม ปูกะไปนางเอาเลยเด้อครับผมคืนวันพระ ได้มาสดๆร้อนๆเดี๋ยวลองไปพิจารณาเบิ่งแนวทางตัวเลขของปูพระธุดงค์แหล่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผมหลังจากงดบังหันปูกะไปนางเอาแล้วกะ รถสตาร์ทบ่ติดแม่นพี่น้องเนาะตอนขากลับ เลขไปออกยุทธทะเบียนรถปูเดี๋ยว งวดนี้ไปฟังน้ำกันนะพี่น้องเนาะว่าปูไปเอาเมื่อคืนนี่คืนวันพระนะครับผมมีเหตุการณ์จังไดเกิดขึ้นบ่เลขที่เป็นตัวใดครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมสำหรับตัวเลขก็เอาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะในการซื้อสลากกินแบ่ง
โอ้
ปูครับ ลูกหลาน
เจริญพร
เก่ามาเชียร์กราบนมัสการปูเด้อครับผม
อ่า
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ้าว เจริญพร
ปู่
ครับ
ว่าจังได
ไปนั่ งมาได้หรือบ่ค่ะปู่
ครับ คืนวันพระเมื่อคืนนี่ปู
คือมองนี่ขอมองอื่นแต่อยู่เขตเดียวกันหั่นล่ะอยู่ใกล้ๆกันประมาณสัก200 เมตรนี่ล่ะ
ครับปู
ค่ะ
มันเป็นดอนปูญาบ่ขอ ให้ตัวเดียวบ่เอาอันนี้มันให้สามตัวหมองนี่
มองนี่ให้สามตัว
ก็เข้าเจ้าบิชีเข้าเจ้านาเข้าเจ้ามันเป็นพ้นปวก เข้าเจ้าไปขอแต่งคันหาไปขอซื่อๆแล้วก็จะมาฝันเขาฝันให้
ครับ
ก็ถือทุกงวดเนี่ย
โอ้ครับ
แต่เลยหลวงพ่อจะเรียกว่าคนที่ เขาเจ้าก็ใช้บวชอยู่หั่นล่ะแต่เลยไปเราสิกแล้ววันนี้เราจะเลยไปแก้งขันขอเราก็ถือไว้งวดก่อนเราก็ได้68เนี่ย
งวดที่ออก 68
งวดนี้ เรายานี่ ยานี่เราจะได้5995เนี่ย มันจะตรงกับเลขทะเบียนรถที่ไปขอเลขน้ำกันหั่นละไปเหมือนกัน
ครับ
เราขายเลขน้ำพอ <laughs> ชื่อเขาเลยแหละ
เพิ่นนั่น เพิ่นฝันบ่ปูที่ผ่านมา
ชื่อเลขน้ำเลยแหละ ฝันแต่ว่างวดนี้เรายังบ่ทันได้ฝัน
ครับ
แต่หลวงพ่อเลยไปขอนี่เนี่ย ขอไว้เก้างวดที่หลวงพ่อไปขอไว้นี่ที่ตั้งศาลให้เพิ่น
โอ
ถ้าไป้โซกไป
ครับ
อืม
มานกับมาร่วมเดี๋ยวค่อยสิแต่สิให้ไม้เลขไอ้น่ะน้ำเจี๊ยไปหั่นละเดี๋ยวมันถือก้อนเลขหั่นน่ะแต่อย่าไปซื้อหลายเป็นไปนะมันถือก็มีทุนก่อนแม่นบ่ล่ะ
ขอเก่างวด
โอ้ขอเก่างวด
ถ้าเขาเก้างวดนี่ขอ1 2 3เขานี่จะมีกลางกันแล้ว
แม่นอยู่ครับผม
ก็แล้วถ้าไฟสีร่วมหลวงพ่อว่าสิบิสร้างให้เพิ่นหั่นละ
ค่ะ โอ้ เพิ่นบ่ยากดอกเนาะเฒ่าเนาะ
ตั้งศาลให้เพิ่น
บ่ยากดอกปูพี่น้อง FC
พี่น้อง
บ่มีมันดอกไอ้ที่ว่าอยากได้แต่อยากให้ญาติให้โยมได้นำหั่นละแต่หลวง
อืม ค่ะ
ครับ
พ่อ มันสิ้นเลยล่ะเรื่องของจริงๆน่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นงวดแรกมาปู
อยากให้โยมได้ แม่งวดแรกขอเพิ่นเนี่ย
ครับ นี่งวด
เลขที่
อืม
ที่หนึ่ง
ขอได้ตั้งเห็นว่าวิธีกรรมขอน่ะ
ครับ
อยู่โพนปัวมันเป็นโพนปัวเป็นต้นมะขามเก่าแก่นดำดำมีแก่นเนี่ยแก่นดำดำแก่นมะขามดำน่ะ เขาเจ้าไปขอได้มาทุกงวดเนี่ยแหละพอหันเขาเจ้าจะถือสามตัวคนนี้
โอ้ ครับปู
แค่แต่ว่าเพิ่นมาฝันบ้านเพิ่นอยู่ตรงนา ภูมิเพิ่นหั่นละสรุปแล้วก็เลยได้หวยได้แค่ทุกงวดได้เลขว่าซั่น ไม่ผมเพิ่นฝันเพิ่นมาบอกผมเนี่ยครับอาจารย์ว่าซั่นโอ้ยจะสั่นเดี๋ยวคอยไปลองสวดบังเด้อมันมนเลยว่าซั่นอาจารย์ขณะผมแจ้งขันซื่อๆผมให้บ่เป็นคืออาจารย์ผมจะยังได้ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปแต่งขันขอเลยก้าวขึ้นก่อนเด้อ พระลูกพระหลานมาขอโศกขอลาภขอจะเก้างวดผู้ขาจะตั้งศาลให้ย่างสมเกียรติ
สาธุเนาะ
แต่สิมีมหรสพของงานและแต่สิเลี้ยง
ครับผม
หัวหมูเป็ดไก่ ผลไม้เก้าอย่างพวกละบอกกัน
ครับปู
ของหวานของข้าวหาอะไรต้องมาเนี่ย ขอสามตัว แต่สมปรารถนาแล้วพาลูกพลานก็สีเลี้ยงเนี่ยว่า บอกกัน
ครับ
เรียกที่ตัวออกหันตัวเปิดหันเด้อ
เอามา ให้ลูก ครับผม
ตัวเปิดน่ะ274
2
274
บัดนี้ตัวกลับได้บัดนี้หลวงพ่อสอบมันจะออกเป็นที่กลับกันเนี่ย
ครับปู
มันเป็น427นะ
ครับผม
หลวงพ่อซื้อลอตเตอรี่หลวงพ่อสีส่งไปให้มั่งหรอก
427 274
ตัวเด่น427ตัวกลับกันนะเอาตัวท้ายเป็นหลักร้อย
ครับ
ส่วนมากจะออกจังสี่บางมันจะบ่แน่จะบางพุ่มบาง ชาวพันแห้งก็จะให้ตรงๆเดี๋ยวนี้เด้แต่ว่ามันยากส่วนมากสิกลับก็หลุดตัวหลวงพ่อบอกนี่แหละ
ให้ลูกให้หลานได้เด้อแม่
มีอยู่แต่ว่าพุ่มอยู่หมองไอ้ทางคุณ
พ่อ
แต่เคยให้อยู่เด้
ครับ
เคยให้งวดนั่นก็ให้20270บอกที่มันดอก270เป๊ะเลยนะก็จะให้ตรงอยู่ แต่มันหายากนะ ส่วนมากก็สิออกคือหลวงพ่อว่านี่แหละ 427นี่แหละ
ครับปู ออก กลับน้ำ ครับ
ปีนั้นไปยุทธสกลจะออก867มันจะออกกลับคือเก่าเหรอมันเป็น
ครับ
678 678กับ 867เลขตัวเดียวเท่านั้นแหละขอคนสามตัวเด้อ
เลขหางเดียว ครับผม
นั่นล่ะให้ญาติโยมเพิ่นหั่นล่ะให้เพิ่น
ครับผม
เมืองบ่มีไผล่ะสิบ่เชื่อกับพวกสุติดๆน่ะ มันต้องมีธรรมดาล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
หลวงพ่อไปขอตอนแรกว่าจะไปขอ15 ค่ำแม่นบ่ล่ะมันเอา
ครับ
มันออกก่อนเพราะมันตรงมือกันโพด มันบ่ทันหั่นนะเห็นบ่
ครับปู่แม่นครับผม
15 ค่ำมันออกวันที่1เลยเนาะ
ครับ
บัดนี้เฮาสิไปขอจังได๋ล่ะบัดนี้เฮาต้องขอหมอสิแจ้งมันเฮาต้องเป็นพระเนาะที่เฮาสิไปได้จังได๋
<laughs> ครับปู่
ก็ต้องบิณฑบาต เลยเฮ็ดบ่ได้ก็เลยเอาปูมันเอา8 ค่ำเลยว่าเอา8กับ8ว่ะแต่คนที่ให้มันจะให้คือเก่าแล้ววะ
แม่นอยู่ครับ
แต่ว่า ก็เลยไปขอแต่ออกสมปรารถนาอยู่เด้ แต่ว่า นี่ว่าออกได้3 ตัวพอดีก็โอ้ดีใจอยู่
ครับ
แต่ก่อนสิไปเมืองก็แล้วไปสัมผัสตอนนี้ไปเมืองมองวันนะมันคนลุกว่าบาบอยู่สัมผัสอยู่
โอ้ ครับผม
แต่แสดงว่าก็จะ ถูกข้อกันอยู่ตัว ขนาดที่โยมยังถือทุกงวดนะแค่แต่งขันขอแต่ว่ามันเร็วเราฝัน เพิ่นฝันมาบอกว่ายาเพิ่นบอก
274 427
995เด้อว่าซั่นเพิ่นบอก แต่ขอมานํกันนี่เลยแต่เรากูว่าซั่น นี่รถมาเฮือดับเนี่ย395รถบ่สิ บอกเลขทะเบียนรถปูนี่บ่ว่าแต่ว่าน้ำเสียก็เลยโทรมาถามว่าขอฟังทะเบียนนะก็เลยส่งไปให้มึงเลยบ่ต้องบอกนะเห็นรถ
ครับ
แต่มักอยู่เลยปูก็จะถืออยู่ ก็จะถืออยู่ปู แต่ว่าข่อยบ่เอาแล้วข่อยเอาเลขข่อยสวดเป็นโตนบ่ได้ข่อยก็บ่เป็นหยังถือของข่อยมันก็ถือเต็มๆเลยแหละ
อืมแม่นอยู่ปู่
มันบ่ ข่อยหลวงพ่อบ่ได้ไปเอาได้เลขอื่นยังบ่เลยต้องเลขเจ้าของเฮ็ดเอาว่าเป็นโตมั้งแล้วค่อยสิเอาหั่นนะ เขาจะบอกจะได้กระซ่าง ถือก็ถือมัดเดียวรอดบ่ถือก็บ่ถือเขาถือแต่ได้เนื้อๆรอดนะ แต่ว่าขอข้างบนเด้3
อืม
ตัวเนี่ยเพิ่นอาจจะให้ข้างบนหรือสิให้ข้างล่างเขาตะบงบอกว่าให้2 ตัวหรือสิให้3 ตัวนะปลาแรก แต่หลวงพ่อคิดว่า ฝันเนี่ย
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกฝันเขารถมาถวาย
โอ้ ฝันแบบเก่าอีก
ย้ำแล้วแสดงว่าเขาแล้วงาน
อาจสิมีสี่ก็ได้ปู่เพราะว่ารถมันสี่ล้อเนาะ ครับ
โมโหแล้วเขาเอาเลขเขาเป็นตัวคือว่ามันเขามาถวายแสดงว่าเขาจะให้โซ่เขาหาละ
อ๋อ เป็นอันนิมิตที่ดี นิมิตหมายที่ดีบ่ปู่
งาน
ครับ
แต่ว่าบองนี่เข้าเจ้าถือทุกงวดเด้โยมผู้ที่เจ้าของที่เข้าเจ้านี่
ครับผม
บอกว่าถ้าเลขหลวงพ่อเขานี่เขามันย้ายไปมาขอแต่ว่าบ่ได้มันที่ผมบ่ให้เขามายุ่งกับหลวงพ่อแต่หลวงพ่อถ้าใครได้มาสวด เห็นว่ามองนี้มันสวดแม่นนี่สิพากันมาเฮ็ดนี่ห้ามเด็ดขาดเด้อถ้าบ่ซั่นหลวงพ่อว่าเล่นพ่อสิบ่เข้าเด้อ
ครับ
ไผมากวน
มาเฮ็ดซ้ำกันบ่ได้เนาะพ่อเนาะอ๋อปู่เนาะ
ต้องให้หลวงพ่อผู้ ต้องเฮ็ดให้มันได้สมปรารถนาเก้างวดเด้อคนก็สิได้เด้อถ้าไม่เฮ็ดคือว่าหันกำลังสิเข้าสองงวดสามงวดติดๆแล้วมาเฮ็ดจังซี่เด้อไปเลยเพิ่นบ่ให้ซ้ำ มันยังว่าญาตินี่แหละยังว่า บอกเราไปเลย
ครับปู่
หาบอกไปมาเด็ดขาดเลยให้เจ้าว่าไปเห็นมันครบเก้างวดเด้
อืม
บ่ได้ว่าเขาเจ้ามันบอกว่าได้มันทีเขาเจ้านี่แหละถึงจะว่าไปบอกเจ้านี่ไว้ก่อนอย่าหามมันเด็ดขาดเด้อ
ครับ
ข่อยขอไว้มองที่ข่อยซื้อที่ติดอีกข่อยขอไป30 ล้านเป็นเงิน แต่วันนี้ข่อยกำลังสิได้นะวันนี้คนมาเฮ็ดซ้ำมันก็เลย
อืม
บัด ผมบ่สมปรารถนาคนจะบ่ให้แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะผมบ่ได้ตามเป้าแต่ว่าตรงนี้ข่อยขอเก้างวด
ครับ ครับผม
ข่อยตั้งศาลให้เลย อย่างยิ่งยังไม่ก็ลักล้านน่ะ
โอ้ครับ
แต่ว่าเขาเก้างวดเนี่ยเขาตามเขาเก้างวดโมโห ยังว่าบอกญาติโยมทุกคนเลย FC มาร่วมกันมาข้าง
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ครับปู่
แต่ว่าต้องพิธีพิถันก็หันเนี่ยเถอะล่ะไอ้ซ่องน้ำเสียดังไปเลยนะมันเขาก็งวดนี่นะ
เอา สา
แม่น
สาธุปู่
ธุครับปู่
จะเด้อโง่ไปเลย
เอามาให้พี่น้อง FC เห็นหลายๆก็ขอให้เลขอย่าหลุดเด้อให้เขาเด้อ
แม่น มันถือก้อนน่ะเจ้าก็โหหลวงพ่อมั่นใจแล้วพอสัมผัสมานี่พอเห็นเลขมันต้องไปสัมผัสมันต้องไปเบิ่งมองก่อนเนี่ยบ่แม่นสิไปสวดเอาเลยเด้มันต้องถามประวัติก่อน
ปู่ย่า ครับ ครับผม
ต้องถามประวัติก็อยู่นี่หลวงพ่อมาสวดนี่แล้วมันที่มันได้มานี่ นี่มันมีประวัติที่หลวงปู่อยู่นี่มันถือ10 งวดมันสร้างหมดเป็น10 ล้านพอดีอยู่นี่
ครับ
อืม
ที่มานั่งปักนี่หลวงพ่อเลยมาจับพรรษาน้ำนี่พอเอาอยู่นี่จนมันได้นี่แหละ
ครับผม
หลวงพ่อจะได้บ้านน่ะได้สมปรารถนาแล้วมา700,000ดอก แล้วบัดนี้ไปเฮ็ดเสียซะบัดนี้เอาบ่ว่ากันดอกจะไปขอมองไม่หากินเบี้ยแถวนี่แหละ
ครับปู่
มอง คนมั่งเล่นนี่แหละให้โชคให้ลาภนี่แหละของอำเภอเพชรนี่เนี่ย
ครับ
บอกไว้ก่อนงวดแรกเนี่ย
นี่งวดแรกครับผม
ค่ะ
งวดแรก
ปู่จะขอเก้างวดเด้อครับผม
เด่นรอดเด่น4 427ตัวเด่น
ครับ
ค่ะ
427ตัวเน้น
ตัวเด่นเลยตัวเดียวเนี่ยตัวเด่นตัวเปิดมันแบบเป็น274เนาะตัวเปิด
ครับปู่ ครับผมตัวเปิด
บัดนี้มันมีนางหนึ่งที่ไอ้ลูกสาวเจ้าของที่คนนี้แหละ
ครับผม
เขาจะจุดมาเจอกันจังไดยังไงเขาจุดก่อนเด้เขาจุดเมื่อนั้นแหละ
จุดธูป
เขาโทรมาบอกแม่เขาลอยไลน์มันเขาจะได้4274ไป 247
หือ
247
เขาจุดธูปว่าสั่นเอามาตรงกับหลวงปู่วันเฮ็ดว่าสั่น
โอ
โอ
แม่ว่า
้
้
หนูจุดได้247ว่าของหลวงพ่อเอามันตรงกับหลวงพ่อมันเด็กต้องเปิดวันนี้นี่ว่าสั่น
อืม
เลยลูกสาวเลยโทรเปิดกล้องนี่เอาให้เมืองแล้วนะ
ครับ
นี่หลวงปู่มันได้274นี่ว่าสั่นมันตรงกัน
ตรงกันเนาะปู่เนาะเอา
สงสัยว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นดลบันดาลให้ส่งมาให้แม่ค่ะแม่เขาจะมาบอกแม่เขาว่า พอดีหลวงพ่อจะเปิดออกว่าพอดี
ครับ
ว่า จังว่า
เอาปู
แล้วแต่มาฝันดี
ครับผม
มีแค่นี้แหละเดี๋ยวงวดนี้งวดหน้าก็ว่ากัน
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ลองเมืองก่อนหาละเลขตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ว่าเป็นหางว่าวแต่บ่เป็นเลขเก่งเลขขอ ไอ้ล่ะที่ให้น้ำเสียเมืองเห็นบ่ที่เปิดจังซั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ
เลข3 4ข้อไว้นี่มันออกมาเองเนี่ย
อืม ครับครับ
เดี๋ยวว่าที่ออกมางวดนั่นน่ะเห็นบ่ ที่ซื้อกันน่ะ
ครับปู
พอไปซะมันจะออกมา3ตัว
ลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะบาดนี้
แค่นี้แหละ
ค่ะปู่กราบ
ครับปู
ขอให้รวยๆกันทุกคน
นมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
วันเข้าคนละเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึง
ขอบ ครับขอบพระคุณปูหลายๆครับผม
โอเค
สาธุครับ
ส่งให้มาทุกคนเราให้รวย
ค่ะ
เอาครับ ปูกับไปนางมากเลยเด้อครับผมขึ้นวันพระพี่น้องเนาะได้หางเดียวก็คือ274 427ครับผม เป็นตัวที่ปูเน้นให้เด้อครับผม เป็นตัวที่ปูเน้นให้เด้อครับผม เอาพี่น้องก็ลองไปพิจารณานำกันเด้อครับผมสำหรับ ที่ปูไปนางเอานี่ปูก็จิขอผมทั้งหมด9งวดเด้อครับผม ครับนี่เป็นงวดแรกก็เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะครับผมตามที่ปูได้เว้าไว้แล้วครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนถูกหวยรวยเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ